เดี๋ยวคราวนี้จะแนะนำการปฏิบัติธรรมแบบง่ายๆอีกแบบหนึ่งนะคือ การการหมุนนิ้ว <laughs> หมุนนิ้วนี่ เด็กๆก็ชอบนะ เด็กๆนะ เอาไปให้เด็กๆได้ฝึก ปฏิบัติธรรมแบบง่ายๆเนี่ยโดยการหมุนนิ้วก็ได้นะ ผู้ใหญ่ก็สามารถฝึกได้เหมือนกัน หรือบางทีเราก็ฝึกเวลาเราอยู่กับคนอื่นในที่ประชุมต่างๆเราก็อาศัยการหมุนนิ้วนะหรือนั่งรถอะไรก็สามารถฝึกได้ ถ้าเราอยู่ในที่ที่กับผู้คน ต่างๆเราก็ไม่ต้องหลับตาก็ได้นะ แต่ถ้าเราอยู่คนเดียวนะเราก็อาจจะ นั่งให้ นั่งบนเก้าอี้หรือว่านั่งกับพื้นก็ได้เนาะให้สบาย หรือบางคนเอาไปใช้ตอนจะนอนก็ได้นะนอน ปิดไฟนอนแล้วมันยังไม่หลับเราก็ หมุนนิ้วไปเรื่อยๆ <laughs> นะไม่ว่าเราจะนั่งก็ดีหรือนอนก็ดีเนาะตอนนี้ก็ ให้เรารู้รู้ตัวแบบรวมๆนะรู้ร่างกาย นะแบบรวมๆนะ แล้วก็ ให้เรารู้ตัวว่าเออ การหายใจนะผ่อนคลายไหมนะ หน้าตาตึงเครียดหรือเปล่านะ ให้เรา รู้สึกตัวแล้วก็ผ่อนคลายร่างกาย นะแล้วก็ ผ่อนคลายจิตใจเนาะ ให้อยู่กับการนั่งหรือนอน แล้วคราวนี้เราก็เอามือ วางไว้ที่ถ้าใครนั่งก็มือวางที่หัวเข่า ถ้าใครนอนก็เอามือวางไว้ข้างๆลำตัว แล้วก็เอานิ้วนิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้เนี่ยแตะกัน เนี่ยขณะที่นิ้วแตะกันเรารู้สึกไหม รู้สึกไหม นิ้วแตะกันนะก็เป็นความรู้สึกที่สัมผัสกันนะ คราวนี้ ให้เราลองหมุนนิ้วเบาๆ จะหมุนข้างเดียวก็ได้หรือว่าหมุนสองข้างก็ได้ เนี่ยขณะที่เรานั่งอยู่ หรือนอน นิ้วที่หมุนอยู่นะมัน ทำให้เรารู้สึกตัว เป็นความรู้สึกตัวแบบเบาๆ ไม่ต้องเอาใจมาอยู่ที่นิ้วนะ ขณะที่นิ้วเขาสัมผัสกันนั่นแหละ เขาส่งความรู้สึกไปหาใจเองนะ เราไม่ต้องส่งใจมาอยู่ที่นิ้ว แต่เมื่อนิ้วสัมผัสกันนะ เขาส่งความรู้สึกไปหาใจเอง เราหลับตาเบาๆ หรือเราจะลืมตาก็ได้
คนจัง คนหมุนจังเลย
หมุนนิ้วเล่นๆ หากร่างกายส่วนไหน ตึงเครียดเกร็งนะ เราก็ปรับ ความสมดุลให้ผ่อนคลายไปด้วย
ไม่เคยนอน ไม่เคยนอน ไม่เคย ไม่เคย
ถ้าพอสมควรแก่เวลาเราก็ อาจจะค่อยๆลืมตา
อืม อันนี้
อืม อันนี้การหมุนนิ้วนะ บางทีถ้าเราใช้ตอนก่อนนอนนะ เราก็หมุนเรื่อยๆจนกระทั่งปล่อยให้มันหลับนะ หมุนสบายๆจนกระทั่งเราหลับนี่ก็เรียกว่าเรา เราฝึก ปฏิบัติธรรมนะ มีสติจนกระทั่งถึงเวลานอนหลับเลย แต่ทำเบาๆนะ อืม หรือถ้าเรา บางทีเราอาจจะเริ่มด้วยการหมุนนิ้วนะ พอ จิตเขาสงบมากขึ้นนะ เออ มันอาจจะ ไม่อยากหมุนนิ้วละ ก็เลิกหมุนนิ้ว ก็ รู้ลมหายใจ โดยธรรมชาติก็ได้ เนี่ยคือ มันเราเริ่มจากการขยับนิ้วให้รู้สึกตัวนะ แต่พอมันเริ่มสงบมากขึ้นนะ เราไม่หมุนนิ้ว เรามาเปลี่ยนมารู้ลมหายใจแทนก็ได้ อืม แต่ก็เจตนาก็อย่างที่ว่าไม่ ไม่จำเป็นว่าจะต้อง จิตสงบหรือไม่สงบนะ เราก็รู้ ตัวสำคัญคือรู้นะ รู้ร่างกาย ขณะที่นั่ง ขณะที่นอน แล้วก็ มีการหมุนนิ้วนะ เป็นตัวประกอบนะ แล้วก็ จิตใจเกิดอะไรขึ้นนะ เราก็รู้นะ นะ นี่คือ เนี่ยเราสามารถปฏิบัติแบบนี้ได้ หรือแม้แต่ในชีวิตจริงของเรานะ ก็ เราอยู่บนรถนะ เราก็หมุนนิ้วขณะที่ ที่นั่งอยู่บนรถ หรือเรารอรถนะ เราก็ยืนหมุนนิ้ว อ่า อยู่แบบเนี้ยก็ได้เนี่ย เราก็ได้ปฏิบัติธรรมละ อ่า แล้วก็ต่อไปเนี่ย เมื่อ เมื่อนิ้วมือหรือมือมันขยับเนี่ย สติก็จะเกิดขึ้นได้เอง เพราะว่าเราเคยชินกับการรู้ตัวขณะที่ เวลามันเกิดผัสสะ ผัสสะคือการสัมผัสกระทบกัน หรือว่าเกิดการเคลื่อนไหว แม้แต่เบาๆแบบนี้ เราก็เมื่อเกิดการเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆ หรือว่าเกิดการกระทบเล็กน้อยเนี่ย สติก็จะ เกิดขึ้นของเขาเอง อันนี้คือ ถ้าเราปฏิบัติธรรม บ่อยๆนะ นะ สติต่อไปสติจะพัฒนาเป็นสติโดยธรรมชาตินะ เราจะขยับ เราจะทำอะไร หรือจิตจะขยับ จิตจะเกิดอะไรขึ้น สติก็จะทำหน้าที่เห็นนะ เราก็จะเห็นว่าสติก็ตัวหนึ่ง สิ่งที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นร่างกายก็อันนึง หรือสิ่งที่เกิดขึ้นกับจิตใจมันก็อันนึงนะ มันเป็นอาการอย่างหนึ่งที่ ที่ถูกสติรู้แล้วนะ แล้วก็ใช้ได้นะ นี่คือคือกรรมฐานอย่างหนึ่ง นะ ทำเล่นๆ ทำเบาๆนะ แล้วก็ เด็กๆก็ทำได้ ผู้ใหญ่ก็ทำได้ อืม